ครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ MacBook Chip M Series นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับตัว Viture Pro XR นะครับ สะดวกดีในการใช้งานนะครับ เชื่อมต่อผ่านสายที่แถมมาในกล่องได้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ ต่อแบบ magnet ที่ขาแว่นนะครับนี่ครับ แล้วก็สามารถใช้งานนะครับเป็น หน้าจอให้กับ MacBook Pro Chip M Series ได้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดู setting ในส่วนของหน้าจอนะครับ นะครับเพื่อนๆก็เห็นว่าจอ Viture ขึ้นมานะครับ ในหน้าจอ Viture ก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ สะดวกดีนะครับ ซึ่งเรา ยังหาวิธีในการแคป หรือว่า หน้าจอของ ตัว Viture Pro XR ไม่เจอนะครับ แต่ใน แว่นนะครับก็จะเห็นหน้าจอลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถจะ ปิดแสงหน้าจอหลัก นะครับ เมื่อเราใช้เป็น Main Display นะครับ เราปิดแสงหน้าจอหลักได้เลยนะครับ เรา ปิดจนหมดก็ได้นะครับ แล้วเราใช้ตัว Viture Pro XR เป็นการดูหน้าจอแทนนะครับ สะดวกดีนะครับ ราคาก็อาจจะสูงหน่อยนะครับ แต่ก็สะดวกดีนะครับ คนที่อาจจะใช้กับตัว Mac mini M4 นะครับ ที่เราทำคลิปไปแล้วนะครับ เมื่อเข้าไปดูได้นะครับ ส่วนใครอยากใช้ MacBook Pro Chip M Series ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้ก็ดูในตะกร้าได้นะครับ